นี้คือพิธีจุดไฟพระสุริยะ เพื่อจุดเทียนเสริมบารมี รวมแสงพระอาทิตย์จนเกิดไฟขึ้น นี่คือชนวนแรกที่จะถูกส่งต่อไปยังเทียนมงคลคืนนี้ครับ เทียนที่ใช้ในวันนี้คือ เทียนรัตนมาลาหลวง และเทียนสักกัตตั๋วหลวง ที่สืบทอดตามตำรามากว่า100 ปี เชื่อกันว่าเทียนเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรือง และปกป้องคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีครับ นี่คือภาพความรักสามัคคี และความศรัทธาที่มีต่อพระครูบาเกียรติยศ ทุกคนช่วยกันส่งต่อเครื่องไทยธรรม เหมือนส่งต่อความรัก เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่จะใช้ประกอบพิธีในคืนนี้ ในค่ำคืนนี้ พิธีเสริมดวงชะตาเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางผู้คนจากทั่วทั้งประเทศที่มาด้วยศรัทธา ว่าน 120 ชนิด ถูกต้มเตรียมพร้อมสำหรับพิธีอาบน้ำว่าน และทุกสายตาจับจ้องไปยัง